ำลังจะไปทะเลแต่ ผมหนูสั่งซามาก เฮ้ย เชะ ไม่ต้องห่วงใส่ฟิลเตอร์แล้ว
หาเค้กอยู่
เลิศมาก แชะ ทุกคนคะ เมื่อคืนนี้คือ หนูอะมาร์กหน้าแบบโคลน มันเป็นโคลนลอกสิวเซียน แล้วเขาบอกว่าให้เน้นไปตรงที่มีสิว แล้วประเด็นก็คือหนูมีสิวอะตรงหัวคิ้วแล้วก็ข้างบนตรงนี้ แล้วหนูก็เลย ปื๊สไปเลยแล้ว มันโดนขนคิ้ว หนูก็เลยแบบมันน่าจะลอกแค่สิวมั้ง มันน่าจะไม่ลอกขนออกด้วยหรอกมั้งอะไรประมาณนี้มันน่าจะไม่ออกหมดอะไรเงี้ย หนูก็เลยทิ้งไว้ประมาณ15 นาที แล้วก็มาลอกออกลอกตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้ลอกไปลอกไปเสร็จปุ๊บถึงตรงคิ้วเอาละ เอ๊ะ
เริ่มเจ็บอ่ะ
เจ็บแปลกๆว่ะ เริ่มแสบๆเริ่มเอ๊ะหรือยังไงก็เลย ไม่ใช่มันน่าจะแบบทิ้งไม่นานเกินไปอะไรอย่างนี้ก็เลยดึงพรวดออกเลยสรุปก็คือขนคิ้วข้างบนออกหมดเลยค่ะ แล้วดูหน้าช่างตอนนี้
ก็เลยต้องมาวาดขนคิ้วเอง
ช่างวีนฉ่ำมากว่าทำไมโอ๊ตไปโลคิวออกแค่อย่างก็เลยนี่แหละ มาจากมาร์กหน้าทุกคนหน้าสุดก็เลยแปลกๆสุดๆ
เสื่อมด้วย เบลเบล
นี่